มาครับคุณผู้ชม วันนี้ก็ เรียกว่าอยากระบายแบบสุดๆ อยากจะพูดให้ได้เลย คือมันต้องออกจากหัวผมให้ได้วันนี้ คือแบบมันต้องหลุดออกจากสมองผมให้ได้ จากหัวคลิปเนี่ยคงไม่ต้องพูดเยอะว่าวันนี้ผมจะพูดเกี่ยวกับอะไร นั่นคือเกี่ยวกับเกม Final Fantasy 15 แต่ว่าก่อนที่เราจะเริ่มกันเนี่ย ผมขอบอกไว้ก่อนนะว่าเกมนี้เนี่ยที่จริงมันออกมาตั้งแต่ปี 2016 แล้ว แล้วค่อย port มาลง PC ตอนปี 2018 เพราะงั้นเนี่ยเกมมันจะค่อนข้างนานแล้ว แต่ว่าผมเนี่ยที่จริงก็ซื้อมานานแล้ว ซื้อมาดองนานมาก ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยคือซื้อมาตอนราคาเหลือสัก 600-700 มั้ง แล้วก็ซื้อมาแต่ก็เล่นไม่ได้ เพราะว่าตอนนั้นคอมค่อนข้างโรยถ้วยมาก เล่นไม่ได้เลย จึงส่งผลให้ดองเกมเนี้ยแล้วก็เพิ่งมาเล่นจบเนี่ยในเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยนะ ก็เลยแบบ อัดอั้นตันใจหลังจากเล่นจบคือแบบอยากจะระบายให้ได้นะ เอาล่ะที่ผมอยากจะระบายในครั้งนี้เนี่ยก็จะไม่ได้พูดเรื่องเกี่ยวกับภาพเนื้อเรื่องหรืออะไรพวกนั้นเนี่ยจะพูดแค่เรื่องเกี่ยวกับก็คือ gameplay แล้วก็การนำเสนอบางอย่างละกันของเกมนี้นะที่แบบ ตะขิดตะขวงใจผมเหลือเกินแบบ อึดอัดใจอะแม่งแบบต้องพูดให้ได้อะอ๋อแล้วก็อีกเรื่องนึงบอกก่อนนะครับว่าอันนี้เนี่ยผมไม่ได้เป็นติ่ง Final จ๋าๆนะครับไม่เล่นทุกภาคคือแค่เล่นจบและอยากระบายหลังเล่นจบเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคนอื่นที่เล่นจบแล้วแล้วอาจจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกับผมเนี่ยอันนี้คือเรื่องปกตินะครับผมก็ แล้วแต่คนแล้วแต่อารมณ์การเล่นของแต่ละคนละกันนะครับมาเราเข้าเรื่องกันดีกว่าเพ้อเจ้อมานานแล้ว อย่างแรกเลยคือมุมกล้องเกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่มุมกล้องนรกที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมา คือ ยิ่งกว่าทุกเกมที่ผมเคยเล่นมาเลยก็ว่าได้คือผมเป็นคนเล่นเกมยิงมาเยอะมากไม่เคยมีอาการเวียนหัวแต่พอเจอมุมกล้องเกมเนี่ยคือที่สุดมันคือที่สุดที่สุดของที่สุดเลยก็ว่าได้ ถ้าคุณสู้มันในที่แคบบวกมีต้นไม้บวกในที่มืดเนี่ย นั่นคือนรกจะเปิดรับคุณในทันทีคุณจะไม่เห็นอะไรทั้งนั้นทั้งฉากทั้ง monster หรือแม้แต่ตัวเพื่อนร่วมทีมของคุณเองเหมือนกับทุกอย่างเนี่ยมันจงใจทำงานพร้อมเพรียงกันเหมือนจ้างกันมาจาก บริษัทเดียวกันเลยเพื่อบังมุมกล้องของคุณ แล้วบางครั้งเนี่ยถ้าคุณกดล็อกเป้าเพื่อโจมตีหรือปาดาบเนี่ยที่มันสามารถบินได้ของ skill เจ้าชายนะ มุมกล้องพร้อมจะหักคอคุณแล้วก็หมุนไป หมุนแบบหมุน spin อะอารมณ์เหมือนเครื่องเล่น spin คุณเคยเล่นไหมที่เด็กๆมันเล่นหมุนกันนะพร้อมให้คุณอ้วกได้ตลอดเวลาผมแบบ โถ่ชีวิตถ้าคิดว่าแบบชีวิตเจ้าชายรันทดแล้วนะแบบ คุณอยากให้มองผู้เล่นที่นั่งเล่นมากว่ามันรันทดมากกว่าเจ้าชายอีก ต่อมาเป็นเกี่ยวกับ monster การออกแบบดีไซน์ผมบอกก่อนนะครับว่าเรื่องเกี่ยวกับรูปลักษณ์พลังโจมตี damage ต่างๆเนี่ยผมไม่ติดเลยไม่ติดใจนั้นเลยผมติดแค่อย่างเดียวคือการล้มของเราคือ monster บางตัวเนี่ยมันจะมี skill ที่แบบจะเป็นการจับเป็นการชนให้ล้มอะไรพวกนี้เนี่ยคือตรงนี้เนี่ยยังไม่ใช่ปัญหาแต่ปัญหาคือถ้าเกิดคุณเจอมอนประเภทที่ชนแล้วล้มมันจะมีเหมือนกับหมาตัวนึงที่แบบมันจะมี skill ที่แบบจะวิ่งชนเราแล้วเราต้องกดบล็อกและ parry มัน แล้วความหนักกว่านั้นก็คือถ้าคุณเจอมัน8ตัวแล้วมันกดท่าเดียวกันคือพุ่งชนคุณ แล้วถ้าเกิดคุณหลบไม่ทันคุณต้องโดนชน แล้วหนักกว่านั้นคือมันกดท่าเดิมซ้ำๆแล้วบวกความหนักเข้ามาอีกคือ มันมีต้นไม้ มีที่แคบและมีความมืด โอ้โหบอกเลยคุณ นี่คือองค์ประกอบความรันทดของ gameplay ที่สุดที่ผมเคยเจอมา คือมันเป็นอารมณ์ที่แบบผมอยากปาจอยให้แตกมากเลย คือผมเล่น Dark Souls มาเล่น Elden Ring มาเนี่ย คือเราบังคับมุมกล้องเนี่ยมันมีฉากแคบไหมมันมี แต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นการบังคับ หรือไม่ก็เราบังเอิญแบบล็อกเป้าแล้วแบบมันหักคอเราตามเป้าที่ล็อกหรือเพราะว่ามอนมันจะกระโดดไปกระโดดมา แต่อันเนี้ยคือมันหนักยิ่งกว่า มอนพร้อมที่จะดันคุณไปสู่มุมที่คุณแบบมองไม่เห็นอะ แล้วตอนแรกที่ผมเล่นอะคือมุมกล้องอะมันปรับอยู่ในระยะใกล้ ผมไม่มั่นใจว่าตอนเริ่มเกมของทุกคนเนี่ยมันปรับระยะใกล้ผมหรือเปล่า แต่ผมเปิดมามันอยู่ใกล้เลย แล้วผมเล่นมาเป็นชั่วโมงกว่า แล้วผมเพิ่งรู้ว่าแม่งปรับออกได้ คือตอนแรกผมอยากจะลบเกมทิ้งเลยนะเว้ย คือแบบแม่งใกล้ไปอะ แล้วพอทางมันแคบ มีฉากบัง มีวัตถุต่างๆบังเนี่ย โอ้โห พูดได้คำเดียวมองไม่เห็นห่าเหวอะไรทั้งสิ้น โอ้กูจะบ้า เพราะงั้นเนี่ย monster เนี่ยเราโดนตีแบบโดนจับ โดนตีดอกเดียว 99 ตี damage ลดเลือดทีๆเนี่ยผมไม่เคยติด กูติดแค่อย่างเดียวเลยคือ มึงจะทำแอนิเมชันล้มมา แต่มึงไม่ควรถมจำนวนศัตรู และศัตรูเนี่ยไม่ควรกดท่าเดียวกันในพร้อมๆกัน ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดคุณลองเล่นครั้งแรกนะ โอ้โหแม่ง กูอยากจะกรีดข้อมือหน้าโต๊ะคอมชิบหายเลย ตอนแรกผมก็คิดเหมือนกันว่า หรือว่าเราควรไปฟาร์มก่อนวะ แบบยิงเวททีเดียวแบบแม่งตายหาหมดเลยแบบขึ้น999แบบเนี้ย แต่ผมลองมองกลับกันอะถ้าเกิดสมมติว่าผมต้องทำ quest ที่เป็นศัตรูชนิดเดียวกันแล้วแม่งโถมแบบหลายๆตัวเงี้ย แล้วผมต้องยิงเวทอย่างเดียวอะคำถามอะงั้นกูจะมีดาบไปเพื่ออะไร ถ้างั้นหมายความว่าถ้าเกิดเราเจอภารกิจที่เราต้องโถมแบบเนี้ย เราไม่สามารถใช้ดาบสู้ได้เลยใช่ไหม เราต้อง craft เวทเพื่อตู้มเดียวตายหาหมดแบบนั้นหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้กันนะ เพราะว่าผมเองก็เล่นครั้งแรกไม่ไปดู spoil ไม่ดูอะไรมาเลย คือแบบ ถามจริงให้ทำอย่างนี้จริงดิ ถ้าเกิดให้ทำอย่างนั้นทุกครั้งเนี่ย แล้วไอ้พวกภารกิจ hunter ที่แบบที่รับมาจากไอ้พวกอะไรวะร้านทำกับข้าวเนี่ย คือหมายความว่ากูต้องระเบิดจุดเดียวให้แม่งบึ้มหมดเลยใช่ไหม เจอภารกิจหมาที่แบบ7-8ตัวนี่แบบโอ้โหกูอยากจะกดยกเลิกชิบหาย พอจบกับ pattern มอนสุดมันนะ ต่อมาเนี่ย อันเนี้ยถือว่าเป็นทั้งข้อดีและเป็นข้อเสียละกัน แต่สำหรับผมเนี่ยผมมองเป็นข้อเสียมากกว่า ก็คือเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนร่วมทีมหรือว่าการปฏิสัมพันธ์ระหว่างการเดินทางของเราละกัน คือแบบยังไงดีวะ มันเป็นความน่ารำคาญสำหรับผมนะ ผมยกให้คนเดียวเลยนะเว้ย ผมขอพูดแค่คนเดียวเลย นั่นคือพอมโต ไม่รู้พูดชื่อถูกหรอแต่น่าชื่อพอมโตแหละ คือเข้าใจผมไหมว่าบางทีเราต้องการไปทำภารกิจ แต่มึงสะกิดเรียกกูเพื่อให้แวะถ่ายรูปไอ้เวรคือกูจะไปช่วยชาวบ้าน กูจะไปทำ quest กูจะไปฆ่ามอน กูจะไปเก็บของ กูจะไปตามหาสมบัติของตระกูลกู มึงสะกิดให้กูแวะถ่ายรูป คือการสะกิดของมันเนี่ย ผมเข้าใจว่ามันคงเป็นการผ่านฉากแล้วก็ผ่านจุดที่แบบถ่ายรูปได้ แต่มึงแค่ mark ไว้ให้กูก็ได้ ไม่ต้องหันมาถามกูบ่อยๆ กูรำคาญแต่นั่งอยู่แม่งสะกิดมา เฮ้ย เจ้าชาย แหมจุดเนี้ยวิวมันดีจังเลยนะ เราแวะถ่ายรูปกันหน่อยไหม แต่ภารกิจที่กู mark ไว้คือ กูจะไปหาเจ้าหญิงกู เจ้าหญิงกูเขาจะไปเสกไอ้อะไรวะมังกรหายเหวอะไรนั่นน่ะ เขาจะช่วยกูเพื่อแบบกู้คืนอาณาจักร มึงสะกิดให้กูแวะถ่ายรูปโอ้แม่เจ้าชีวิต
กลายร่างดีกว่า
กูถามจริงเจ้าชายมึงไม่มีเพื่อนที่ดีกว่านี้แล้วใช่ไหมไอเวนบอกเลยนะถ้าเกิดผมมีเพื่อนในชีวิตจริงแบบนี้นะกูจะเปิดประตูรถแล้วกูจะถีบให้แม่งลงไปถ่ายรูปแล้วกูจะขับไปต่อชิบหาย
Get out of my car now.
คือก็เข้าใจแหละมันเป็นกิมมิคของเกมแบบเป็นคอลเลกชันแวะถ่ายรูปมุมสวยๆของเกมแบบที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยได้สร้างฉากเข้ามาแบบสวยงามอยากให้แวะดูเข้าใจแต่แบบมึงแปะ mark ไว้ได้ไหมล่ะแค่แบบเฮ้ยแบบมึงอาจจะมีคำพูดสั้นๆแบบไม่ต้องให้กูกดอ่ะเฮ้ยนี่จุดนี้สวยงามมากเลยเดี๋ยวว่างเราไปแวะถ่ายรูปกันก็ได้ไม่ต้องให้กูมานั่งกดตอบว่าจะจอดหรือไม่จอดไม่ต้องยุ่งเดี๋ยวกูจะดูกูลงไปดูเองคือสำหรับผมเนี่ยมันเป็นการขัด mood แบบมากๆนะแบบเราจะทำภารกิจเนี้ยหรือเป็นภารกิจต่อเนื่องเนี่ยกำลังจะขับไปแล้ว อยู่ๆแม่งบอกขอแวะถ่ายรูปแล้วบังเอิญกูกดผิดกูกดรับแล้วกูต้องลงจากรถแล้วกูต้องขึ้นรถใหม่แล้วกูต้องกดไปเปลี่ยน quest อีกชิบหายกูบอกเลยนะในบรรดาทุกคนในทีมเนี่ยกูอยากจะไล่พอมโตออกที่สุดละรำคาญเหลือเกินตอนแรกก็กะจะจบไปแค่นี้แต่ว่าขออีกสักนิดนึงนะขออีกนิดนึงนะคุณผู้ชมก็คืออยากจะบ่นเรื่องเกี่ยวกับ ไม่เรียกว่าบ่นดีกว่าเรียกว่ารีวิวสั้นๆละกันนะเกี่ยวกับเนื้อเรื่องเนี่ยอันนี้บอกก่อนนะครับว่าเนื้อเรื่องหลักผมเล่นจบนะแต่ว่าจะไม่รวมเกี่ยวกับพวกตัวละครเสริมกับ DLC ของตัวโกงที่ผมยังไม่เล่นยังดองไว้อยู่ถ้าสำหรับคะแนนเนี่ยผมให้ประมาณสัก5 เต็ม 10ละกัน เหตุผลก็คือเนื้อเรื่องเนี่ยค่อนข้างเป็นเส้นตรงถ้าเกิดคุณเล่นแบบไม่แวะภารกิจย่อยเนี่ยมันจบเร็วมากเลยนะถ้าตีเวลาเนี่ยถ้าเกิดสมมติฟาร์มเล็กๆน้อยๆเนี่ยอย่างมาก20ชั่วโมงคือจบแล้วนะคือจบในเรื่องหลักแล้วก็ผ่านเลยแล้วก็ค่อยมานั่งเล่น new game ใหม่หรือว่าค่อยกลับมาเล่นใหม่ค่อยเก็บของต่างๆหรือว่าพวกภารกิจเสริมต่างๆหรือแบบสมบัติของราชวงศ์แต่ประเด็นคือตลอดเวลาที่ผ่านมา Final ที่ผมเล่นมาทุกองค์ประกอบในการฟาร์มหรือแวะเก็บของเนี่ยมันจะเป็นการผ่านจุดในเรื่องนั้นมาหรือไม่เราจะเป็นการฟาร์มเพื่อเราจะผ่านในเรื่องต่อไปแบบเราจุดตรงนี้เฮ้ยแบบมอนแม่งเลเวลเท่านี้แต่เราผ่านไปไม่ได้เราก็ต้องไปฟาร์มเราจะวิ่งข้ามไม่ได้แต่พออันนี้เนี่ยบางทีเราผมคิดว่านะไม่จำเป็นต้องฟาร์มเลยก็ได้คุณสามารถเล่นตรงจบในเรื่องเลยก็ได้ ซึ่งมันทำให้แบบกิมมิคในการฟาร์มสำหรับผมเนี่ยมันด้อยลงมาคือไม่ใช่ว่าเกมมันไม่ดีนะแต่ตรงกันข้ามอ่ะ ผมฟาร์มเพื่อผมอยากจะจบเนื้อเรื่อง ผมฟาร์มเพื่อเก่งขึ้นเพื่อไปคิดเนื้อเรื่องแต่พอเราจบเนื้อเรื่องได้แบบโดยง่ายๆแบบเนี้ย ผมจะหมดกำลังใจในการฟาร์มหรือว่าแบบการเก็บกิมมิคต่างๆอ่ะเพราะผมไม่คนพวกแบบเก็บของเสริมให้หมดฟาร์มของให้ครบตันเวล99ผมไม่ใช่คนอะไรแบบนั้นอ่ะพอมาถึงตรงนี้คือแบบ คือต่อให้เราผมเล่นมา50ชั่วโมงเนี่ยผมรู้สึกว่าแบบไม่อยากเก็บอะไรแล้วอ่ะกูเหนื่อยอ่ะยิ่งมีในเรื่องเสริมกับ DLC เนี่ยผมรู้สึกแบบไม่อยากเล่นแล้วอ่ะผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดไปเล่นเนี่ยกูต้องไปฟาร์มเวลหรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่เป็นเนื้อเรื่องแค่ตรงจบแต่ถ้าเกิดมันเป็นแค่เนื้อเรื่องตรงจบไปเลยเนี่ยทำไมไม่เอาเนื้อเรื่องเสริมมาอยู่ในเนื้อเรื่องหลักวะให้มันเป็นเส้นเดียวกันก็ได้เป็น paragraph เดียวกันอ่ะสมมติแบบตอนที่เจ้าชายหลับแล้วตัวละครอื่นไปทำภารกิจตรงนี้นั่นเนี่ยมึงก็ให้กูเล่นตรงนั้นสิแล้วก็อยู่ในเรื่องหลักไปเลยจะแยกทำไมแยกไปทำเพื่ออะไรคือแบบถ้า DLC แยกมาเนี่ยโอเคไม่อันนี้เข้าใจเป็นตัวโกงแต่ไอตัวละครอื่นเสริมที่มันไปทำอื่นมาตอนที่แบบเส้นนอก route ของพระเอกเนี่ยทำไมถึงไม่เอารวมกันแล้วพอผมเล่นในเรื่องหลักจบเนี่ยมันเห็นได้ชัดเลยว่ามันไม่เข้าใจหลายๆอย่างทั้งจุดประสงค์ของตัวโกงทั้งไอ้เพื่อนพระเอกไปทำอะไรมาไม่รู้อยากเล่นก็ต้องเล่นในเรื่องเสริม ทำให้แบบมันหมดอารมณ์ในการเล่นน่ะ มันควรอยู่ในเส้นเวลาเดียวกันปะวะ หรือไม่ก็อยู่ในเส้น paragraph เดียวกันแบบเฮ้ย เราต้องเล่นตรงนี้นะ ไม่ไหววะต้องไปฟาร์ม ค่อยกลับมาเวล กลับมาฟาร์ม กลับไปเนื้อเรื่องหลักอะไรพวกเนี้ย คือแบบแม่งเป็น Final ที่ผมแบบตะขิดตะขวงใจที่สุดเท่าที่เคยเล่นมา แต่อย่างน้อยก็ดีนะ ดีดีคือดีหนังนะ ผมบอกเลยสำหรับผมผมไปดูหนังมาก่อนนะแล้วค่อยมาเล่นทีเนี่ยหนังสนุกนะ หนังที่เขาทำแยกมา อันนั้นสนุก ผมเหอะแม่งสนุกกับปาร์ตี้ผจญภัยของราชาอีกชิบหาย แม่งกูเราเป็นเศร้า หรือจริงๆแล้วเนี่ยเกมมันทันไม่ทันปะวะ มันเลยเป็นย่อยๆเสริมมานี่ผมก็ไม่รู้นะ เพราะว่าเกมมันเก่าแล้วผมก็ขี้เกียจไปตามหาอ่าน หรือว่าไปตามสืบข่าวว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ อะไรอีกอะโอเคโอเคนี้ผมนึกได้อีกเรื่องนึงเรื่องสุดท้ายเลย คือฉาก Final Boss ผมกล้าพูดเลยนะว่า Final ที่ผมเล่นผ่านมาทุกภาคไม่ว่าจะเป็นบอสหรือ mini boss เนี่ย แต่ไอ้ Final 15เนี่ย เป็นการสู้บอสที่น่าเบื่อมาก คือแบบอารมณ์เหมือนเราสู้ตามสคริปต์อะคุณผู้ชม คือการต่อสู้มันเนี่ยมันคือเป็นการสู้ดวลหนึ่งๆเลยกับตัวโกง ฟันสู้เหมือนกับปกติ แล้วถ้าเกิดคุณลองคิดดูนะ มันจะมีสู้ถึงระดับหนึ่งแล้วจะมีฉากแบบคนนู้นมานี่มาสู้หรือแบบแปลงร่างสู้กันเนี่ยสำหรับผมเหมือนเป็นการเล่นเกมตามสคริปต์อะ คือคุณแค่กด O ค้างมันก็ได้เว้ยคุณไม่ต้องหลบก็ได้กด O ค้างคุณใกล้ตายคุณก็กินยากด O ค้างมาเลย พอถึงจุดระดับหนึ่งแปลงร่างสู้กัน บินสู้โอ้โหคุณแม่งดูตอนแรกเหมือนเท่แต่ gameplay แม่งยังห่วย คือแบบผมกล้าพูดเลยว่าแม่งงงมาก คือบินสู้กันบล็อกบล็อกแล้วแสงก็วิ่ง2ตัวบินใส่กันแล้วก็ฉากวิ่งไปเรื่อยๆ แต่สำหรับผมอะถ้าเกิดผมมองในมุมมองของแบบอาจจะแก่ก็ได้นะ ผมมองเลยว่าเหมือนไอ้2ตัวเนี้ยแม่งก็ยืนอยู่แค่ที่เดิมอะแค่ฉากแม่งวิ่งไปอะอารมณ์เหมือนคนเล่นเกมวัดเมื่อก่อนที่มันจะเป็นพวงมาลัยขับรถอะที่รถมันก็อยู่กับที่แหละคุณแค่ฉากมันวิ่งวนไปเรื่อยๆอะแล้วคุณแค่คิดว่ามันเคลื่อนที่แหละแต่จริงแม่งเปล่าหรอก แล้วคือ กดเด็กโอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงดีพูดตรงๆคือฉากสู้บอสอะมึงกดโอค้างไปเลยมึงใกล้ตายมึงกินยาจบมีแค่นี้จริงๆไม่มีความตึงตาตึงใจตอนจบถึงแบบโอ้โหแบบเข้าไปดวงดาวไป รวมผู้พิทักษ์หรืออะไรสักอย่างเนี่ยแต่การบอสตุ้มหายไปแล้วราชาก็เสียสละชีวิต คือแบบ <laughs> นี่สู้บอสจริงกันดินี่คือสู้บอสจริงบอ ผมแบบ <laughs> กูเสียงเหน่อมากเลยคลิปนี้กูบอกเลยแบบกูพยายามเขียนสคริปต์นะแบบให้ตัวเองเขียนรู้เรื่องนะแต่พอเขียนเสร็จปุ๊บแล้วกูพูดจาก inner เนี่ยบอกเลยว่าแบบ กูจะเสียงเหน่อพูดเร็วพูดไม่รู้เรื่องคือแบบแม่งออกมาจากใจอ่ะคือแบบออกมาจากใจตรงนี้ว่าแบบนี่คือ Final ใช่ไหมนี่คือ Final ที่กูเคยเล่นใช่ไหม <sighs> จริงคุณผู้ชมแบบไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะแบบเล่นจบแบบแม่งต้องพูดอะต้องระบายให้ได้อะ ก็เอาเป็นว่าคลิปวันนี้ก็เอาแค่นี้แล้วกันนะครับผมถ้าใครเคยเล่นผ่านมือผ่านตาหรืออะไรบ้างเนี่ยลองระบายผมสักนิดนึงว่าคุณคิดเหมือนผมไหมหรือว่าตอนที่เกมออกแรกๆเนี่ยมันเป็นแบบนี้หรือเปล่าหรือว่าแบบมันแก้ไขปรับปรุงมาถึงจุดเนี้ยหรือนี่คือจุดที่ดีที่สุดนะแต่ว่าในรีวิวเขาบอกว่าเกมดีนะสำหรับผมเนี่ยเนื้อเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยผมไม่ขัดก็คือผมเป็นคนที่แบบเล่นได้ง่ายๆแล้วแบบอะไรซึมซับได้ง่ายๆปรับ mood ปรับโทนให้มันเข้าใจแต่พอไปเจอ gameplay แบบเนี้ยเจออะไรแบบขัดใจเล็กน้อยแบบเนี้ยคือแบบ เศร้าใจอ่ะยิ่งฉากสู้บอสมันควรจะ epic ปะวะคนแบบตึงตาตึงใจอ่ะแต่ผมกลับกันอ่ะผมสู้ไอหมาสามหัวไออะไรวะไอเทพไฟกับไอ mini boss 3ตัวก่อนถึงบอสตัวบนสุดที่แบบ มีเพื่อนโชว์เท่อย่างเงี้ยแม่งยังดูสนุกกว่าสู้ Final Boss อีกอะ คือแบบแม่งเป็นบอสที่ไม่ตึงตาตึงใจเลยแม้แต่แบบเศษเสี้ยวอึดใจผมสักเล็กเลยแม่งเอ้ย โอเคครับคุณผู้ชมก็ผมก็อยากระบายเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับอย่าลืมนะครับใครมีความคิดเห็นอะไรบ้างก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยช่องข้างล่างนี่คือเป็นสำหรับคุณเลยว่างๆก็เขียนมาเหงาเหลือเกินแม่งเอ้ยไม่มีใครเขียนคอมเมนต์สักเล็กน้อยเลยเอาล่ะถ้างั้นผมขอพักผ่อนกับดาวก่อนแล้วกันนะครับผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม บอกเลยฉากจบสุดท้ายมันต้องประทับใจจริงไหมคุณผู้ชมนี่เป็นไงโอ้โหบัลลังก์สุดหล่อเท่ กับรูปที่เราผจญภัยและผมโตที่ถ่ายไว้นั่นคือรูป อีกนิดขี่โชโกโบเป็นไงชุดพ่อครัวด้วยเป็นไงเลือกสัตว์คัดรูปมาอย่างดีเยี่ยม โอ้โหสุดยอดบอกเลยนี่การผจญภัยของผมดูนะลูน่า นี่เป็นไงอีกนิดเท่ไหม กับพ่อครัวของเขา สุดยอด บอกเลยถ้าจะเอารูปผมโตแต่ไม่เอากี่ขี้หน้ามันเอานี่ดีกว่าอีกนิดคนทำกับข้าวให้เรากิน ให้เราเติบโตถึงทุกวันนี้ จำไว้นะลูน่าที่ผมถึงจุดนี้ได้เพราะว่าอีกนิดทำกับข้าวให้กิน อร่อยชิบหายเลย เอ้ยซาบซึ้งตึงใจพอก่อนจะติดเลท